ยังมีอีกจุดค่ะไปที่จังหวัดพิจิตรกันค่ะ ที่วัดศรีสุทธาวาสหรือว่าวัดหนองจอกค่ะอำเภอทับคล้อค่ะ มีหลวงปู่นวลนะคะอาคตโมค่ะ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพิจิตรและระดับประเทศค่ะ และเนื่องจากที่หลวงปู่นวลนะคะ เจริญอายุวัฒนมงคลครบ 8 รอบ 96 พรรษาค่ะ คณะกรรมการของวัดได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่เป็นที่ระลึกนะคะ เนื่องในโอกาสอายุครบ 8 รอบของหลวงปู่นวลและมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นชนะจน 8 รอบของหลวงปู่นวลด้วยค่ะ เมื่อเสร็จพิธีนะคะ หลวงปู่นวลนะคะ ได้ประพรมน้ำมนต์นะคะ ให้แก่ญาติโยมลูกศิษย์นะคะ ที่มาร่วมงานในวันนั้น แต่ที่สำคัญก็คือชาวบ้านไปโฟกัสที่บาตรน้ำมนต์ของหลวงปู่ บาตรน้ำมนต์ลูกใหญ่ค่ะ ที่อยู่ในพิธีเพื่อไปหาเลขเด็ดแม่แถมก็มีด้วยนะเลขเด็ดที่ว่าเนี่ยเลขเด็ดบางคนบอกว่าเห็นเป็นเลข 741 บางคนบอกเห็นเป็นเลข 743ชาวบ้านเขาก็บอกนะคะว่าหลวงปู่ก็ไม่ได้บอกใบเลขอะไรเลยหรอกแต่ว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ไปร่วมในพิธีนั้น เพื่อที่จะขอโชคขอลาภมากันเองค่ะ